ครับอันนี้ก็เป็นสถานที่โดยรอบของปู่จอมพลครับพ่อไหวมา มื้อนี้มาขอโชคขอลาภด้วยครับมางวดก่อนนี่พ่อไหวก็มา ขอโชคขอลาภอยู่ครับแต่ว่าหั่ง บ่มีตัวเลขแล้วก็บ่ได้เอาธูปมานำครับบ่ธูปมานำบ่ได้จุดธูปอันเสี่ยงทายไว้เนาะครับเนาะอันนี้ก็แม่ธรณีมดมิตรมวยผมแล้วก็มื้อนี้นะครับมื้อนี้พ่อไหวก็ได้นำธูป เสี่ยงทายมาครับธูปเสี่ยงทายมาจุดไว้ครับนี่งวดก่อนพ่อไหวมาเอาเลขอยู่นี่ครับอยู่ข้อหุ่นนี่ครับนี่ข้อหุ่นมันก็บ่เข้านะครับเนาะบ่เข้า บ่มีเลขตัวใดสิเอาเด้ครับก็มาเอาอยู่นี่มื้อนี้พ่อไหวก็เลยมา ก็เลยมา จุดธูปมงคลเอาไว้ครับจุดธูปมงคลเอาไว้เดี๋ยวพ่อไหวสิเบิ่งนะครับก็จุดธูปมงคลเอาไว้แล้ว มันสิได้ตัวใดตัวแรกเนาะ ขอปู่แล้วขอโชคขอลาภจากปู่จอมพลเฮาครับปู่จอมพล ปู่จอมพล เคยว่าวัด แต่ก่อนก็เป็นวัดป่าแหละครับนี่นะครับเดี๋ยวนี้มันเป็นวัดบ้านหมดแล้ว เบิ่งครับเลขตัวแรกที่เป็นตัวใด เอา ตัวแรกเป็น1เลยนะครับบัดนี้ เห็นแล้วครับบัดนี้ปู่จอมพลนะครับเด้อเอา ได้1มาแล้วตัว1แล้วบัดนี้เอา บัดนี้ เอารอเบิ่งครับว่าตัว2ตัว3มันที่เป็นตัวใดเนาะไป เอาไปหายางก่อนครับยางเบิ่งอันอื่นไปเรื่อยก่อนค่อยกลับมาเบิ่งเนาะครับเนาะมาเบิ่งบัดนี้ครับอันนี้ก็เป็นสถานที่เป็นที่พักผ่อนยามน้ำแดดร้อนๆมาครับเนาะหม้องนี้ก็เป็นหม้องนั่งพอเป็นฮ่มไม้ครับฮ่มไม้นะครับเนาะฮ่มไม้แล้วก็ เสาต้นใหญ่ๆนี่โอ้ยเพิ่น เอาไม้มาเฮ็ดเอาหยังเฮ็ดวะครับ <laughs> ก็ได้เสาใหญ่แท้ เนาะ อันนี้ครับพระพุทธเจ้า ปางวันเกิดวันเสาร์นะครับเนาะผู้ใดว่าเกิดวันเสาร์ก็มาครับ มากราบไหว้นะครับเนาะ อันก็เป็น คือมืดแท้ละฮึ มืดเนาะเอา อันนี้ก็เป็นภาพเพิ่นที่เพิ่นเอามาให้เฮาสรงน้ำวังสงกรานต์นะครับเด้อเพิ่นก็ยังเพิ่นเก็บอยู่ผู้บางคนก็รอนะครับเนาะบ่เก็บง่ายผู้บางคนก็ได้เพราะว่าคนไปคนมาเขาเข้ามาสรงน้ำประจำนะครับเนาะ โอ้พระสังฆจายนี่องค์ใหญ่ครับพระสังฆจายนี่ <laughs> องค์ใหญ่แท้ๆองค์ใหญ่แท้ๆเบิ่งนะครับตัว องค์ใหญ่แท้ๆเอ้ยยิ้มแป้นหมดเด้ครับพระสังฆจาย พระเพิ่นมีความสุขนะครับนะคือว่าความสุข นี่ก็ อันนี้ลักษณะอันองค์นี้ก็คล้ายๆครับพระพุทธชินราชครับ สิแม่นนี่ดอกว่า พอไว้ก็เดาๆไปอย่างนั้นจักฮู้บ่ฮู้ดอกเว้าไปเว้าไปนะครับ นี่นะครับเอา บัดนี้ นะ สวนสาธารณะของเพิ่นเนาะครับเพิ่นเฮ็ดไว้ สวนหินสวนหยังเพิ่นเนาะครับ งามเพิ่นเฮ็ดงามครับ เอาไว้ก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งนะครับข้างในเดี๋ยวสิ ไปพาไปเบิ่งบรรยากาศดูครับไปย่างเบิ่งจะข้าวครับบรรยากาศที่ข้าวเนาะครับเนาะ เข้าไปเบิ่งตัวเลขครับ ตัวเลขก็สิ เดี๋ยว ครับ เอาเบิ่งครับอันนี้ ตัวเลขก็สิเป็นเลขธูปแหละครับเนาะเพราะว่าอยู่นี่เฮามันบ่มี พระพุทธรูปที่มีตัวเลขให้เห็นครับอันนี้อยู่ในสวน ที่เป็นเฮ็ดไว้นะครับเป็นสงสัยตรงนี้ที่เป็นโบสถ์เก่านะครับ เขาไว้คิดว่าเป็นโบสถ์เก่าเนี่ยพอศิลาก็หลายอันอยู่ครับเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่นี่เพิ่นเอิ้นศิลานะครับหินศิลาอิฐศิลา สมัยนั้นนะครับเนาะเพิ่นก็เลยอ้อมไว้ เป็นของเก่าของแก่นะครับเนาะ เพิ่นเอาหลวงปู่หลวงหยังมาตั้งฐานไว้เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดฐานเนาะครับ เอา โบสถ์เก่าครับโบสถ์เก่าหม้องนี้ เพิ่นก็เลยอนุรักษ์ไว้เนาะครับเนาะนี่ มันก็ตามกาลเวลาไปกับผุพังลงมาแล้วครับ เอา ไปบาดนี้เข้าไปเบิ่งตัวเลขครับ เบิ่งตัวเลขเนาะ มาบาดนี้ ถ้าเขามาเบิ่งตัวเลข คือสิใหม่หมดแล้วเนาะครับเนาะ <laughs> ถ้ายางเบิ่งหันเบิ่งนี่ไรเอ้า ใหม่ลงมาแล้วครับโอ้ย แม่นบ่ล่ะครับนี่ ปาดตัว คือคักแท้ละครับบัดนี้ เอารุ่นไปพร้อมๆกันเลยครับ167เด้อผมพอไว้บาดนี้ อย่าเป็น7อยู่ครับแม่นอีหลีครับ167มันคือบ่ชัดเลยครับเป็นอย่างมันไกลพุ่นบ่ โอ้167ล่ะครับนี่เอาแม่นแท้ๆล่ะครับแม่นแท้ๆล่ะเอาหันเบิ่งเบิดก่อนค่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอไว้นะครับเด้อ นี่ปู่จอมพลเลขออกมาเห็นชัดเจนแล้วนะครับบัดนี้ ชัดเลยครับบัดนี้แกงจางปางงามขนาดครับตัวนี้ครับงามขนาดงามบ่งามคักงามแน่งามแท้ๆงามตัวว่าเลขตัวนี้เอา176 761ครับ เลขตัด2ตัวกับ6776 6116นะครับเด้อตัดเลข2ตัวเอาคันบ่มัก3ตัวมัก3ตัวก็ทุ่มลงไปโลดครับ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อพอเห็นเป็นแนวทางนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอไว้นะครับเด้อผู้กดไลค์กดแชร์กดติดตามพอไว้อยู่แล้วผู้ติดตามพอไว้อยู่ตลอดเวลาแล้วพอไว้ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆผู้ใดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์พอไว้เนี่ยนะครับเด้อ สำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับเนาะปีใหม่ของไทยปีนี้ ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งปรารถนา คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองนะครับเด้อให้เจริญก้าวหน้าในการหน้าที่การงานผู้มาค้าขายให้ค้าขายดีผู้มีหน้าที่การงานนี่แหละก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับเนาะการผู้มาค้าขายก็ให้ค้าขายคล่องครับซื้อง่ายขายคล่องนะครับเด้อ ซื้อถือขายแพง <laughs> อันมักหลายคือซื้อถือขายแพงแหล้วเนาะ <laughs> อ้าว เดินทาง ผู้เดินทางอยู่ก็ขอให้มีความปลอดภัยครับ เดินทางด้วยความปลอดภัย ให้โควิดนี่หายไปไกลๆ อย่ามาใกล้เด้อครับเด้อ ให้มีโชคลาภกันทุกคนทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ให้โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไวนะครับ อย่าลืมครับ อย่าลืม อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้พ่อไวนี่อย่าลืมนะครับเด้อ แชร์ไปพ่อไวหลายๆ นะครับ ให้คนติดตามไว้ ให้พ่อไวได้ ให้ได้ถ่ายทอดสดนะครับเนาะ ถ่ายทอดสดให้ไลฟ์สดให้ได้เบิ่งครับ ไปหม่องใดมาใดก็ไลฟ์สดให้เบิ่ง แล้วก็สิได้มี ได้ฮู้ว่าพ่อไวไปเฮ็ดอิหยังแหน่นะครับ ไปเฮ็ดแบบใดแหน่ บางทีพ่อไวไปผู้เดียวปุ๊บนี่ก็อยากจะไลฟ์สดอยู่นะครับ มันไลฟ์บ่ได้ครับ ไลฟ์ได้อยู่ครับทางเฟซบุ๊ก ไลฟ์เฟซบุ๊กได้อยู่ แต่ได้แต่ทางเฟซบุ๊กล่ะ ทางอันยูทูบบ่ทันได้ครับ แต่เข้ายูทูบแล้วไลฟ์บ่ได้ เพราะว่าก็อยากให้คนติดตามทางช่องยูทูบหลายๆ นะครับเนาะครับ เอา ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคนเด้อครับ หวัดดีปีใหม่ครับ หวัดดีงามๆ ครับ โชคลาภจงมาเกิดแก่เอฟซีพ่อไวทุกคนทุกคนนะครับเด้อ หวัดดีครับ หวัดดีครับ